ตำบักหุ่งเหิ่มพี่น้องมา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 อืมแกะโอ้นี่ใส่งามเด้อขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ
แกะข้าวเนี่ย ข้าวบักหุ่ง
แกะข้าวพร้อมเอ้าตำบักหุ่งกับข้าวเด้อเลย
ทุกอย่างแล้ว
ข้าวกับข้าวแกะข้าวพร้อม
แกะข้าว
แกงหน่อแกงหน่อไม้ก็ยังก้าว
กินเลย
ข้าวตำบักหุ่งอ่าด้วย
เออยกเป็นตัวให้ดูหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเออ
มีปลาขาวปลาใหญ่
วันนี้ วันนี้ใหญ่นะ บรรยากาศของแท้พี่น้อง
บ้านยุ่มยุ่มขึ้นมาใส่ได้ไหม
อืมหอบดินใช่ปะ
แต่มันเป็นน้ำ
ฮึบพี่น้องป้องไปเอ้ยมันอ๋อพี่น้องมามามานี่ตาจะตำหุ่งสู้กินนี่หุ่งเหิมโอ้นี่ปานหุ่งเหิมอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้อง
ตอนนี้ไงนะตอนน้อยเลย
น้ำโมทักทายดิ
ตอนนี้ไงว่า
เอาตอนใหญ่เลยพี่น้องว่านแล้วแกงหน่อไม้มื้อนี้ตำหุ่งสู้กินบ่ตานี่บักหุ่งดกดกนี่ตำบักหุ่งต้นหุ่งเต็มไปหมดเนาะมื้อนี้
มึงมึงมึงไม่ได้ย้อยมา
เดี๋ยวเองเอง
มีแกงทางนี้เป็นแกงหน่อไม้พี่น้องอืม
จะการเรื่องพี่ท่าเจ้าปวดเจ้าปลูกมาเลย
ท่านได้ใส่หยังบ่
บ่แล้ว
อ่ะปรุงเลยบัดนี้โอ้ตำหุ่งใส่บักกอกพี่น้องเอ๊ะเออของแท้
กอกปลากอกปลา
กอกปลาบรรยากาศนี่เอ้ยหาสุขได้เล่าจะเท่านี้
ผักเกษตรปลา
เกษตรปลาก็มีบ่โอ้เกษตรน้อยจวดแล้วก็ตำหุ่งแกงหน่อไม้ปลาแดกใส่พี่น้องอื้อแดกนงแดกนงตืดเข้าไปเอาลมเบื่อเบื่อพี่น้องเอ้ยอยู่ไทยอยู่หน้าเย็นช่วยช่วยตำหุ่งเหิ่มพี่น้องมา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 อืมแกะโอ้นี่ใส่งามเด้อขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ
แกะข้าวเนี่ย ข้าวบักหุ่ง
แกะข้าวพร้อมเอ้าตำบักหุ่งกับข้าวได้เลย
ทุกอย่างแล้ว
ข้าวกับข้าวแกะข้าวพร้อม
แกะข้าว
แกงหน่อแกงหน่อไม้ก็ยังก้าว
กินเลย
ข้าวตำบักหุ่งอ่าจวดละบัดได้อรรถรสแล้วอืมแซ่บพี่น้องให้อยู่หน้าคือเก่าบ่ได้อยู่โรงพยาบาลคือเก่าเด้อฮะจวดจวดแล้วบัดพุ่นแกงหน่อไม้
ชอบชอบไปโรงพยาบาลแหละ
อืม
เคลียร์พื้นที่
นี่บาด
ใส่ลงไป
จวด
ใส่ลงไป
มืดมืดบ่
บ่ต้องมีหยังมากมายใส่ลงไปมีหยังแซ่บๆใส่ลงไป
อืมอันนี้ของแท้
มีหนอนเนี่ยแซ่บ
นี่แหละ
ต้องมีหนอนเท่านั้นต้องของแท้
ตอนมา
ไอ้
ตอนมา
นอนตอน
เออยกเป็นตัวไอ้ดูหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเออ
มีปลาขาวปลาใหญ่
วันนี้ใหญ่นะ
ไล่หมาลง
ลงไป
เลยมา
ลงไปลงไป
ลงไป
อืม
ใส่ลงไป
อืม
เลยเลยลงไป
ใส่ใส่ลงไปมีดมีดมีดนะจ๊ะ
เน่า
ใส่ลงไป
น่าใส่เป็นหน่วยลงไปเลย
แม่บ้านว่าแม่บ้านกินปลาแดกได้ไหม ต้องกินปลาแดกได้นะ ถึงจะรับใช่ไหม
อ่า
อืมเครื่องแน่น
อัน
อืม
เอาลงขอไป
ๆกรอบ
เรียงคุณว่ะ
พ่วงพ่วง
อืมกรอกดิบ
ต้องมีคอคู่เนาะตำมุงเนาะ
อืม
ยังอัน
ร้านได้ย้อยใส่งานมันนี่ก็ดีอบปิ๊บ
โอ้ย
ไปกินมาอบปิ๊บ
หกหน่อยว้า
ล่นเลย
เดี๋ยวมันเฮียหกเนี่ยนะทั้งดาวคือมาตรฐาน
อืมนี่ละบรรยากาศของแท้พี่น้อง
บ้านไหนยุ่มยุ่มขึ้นมาใส่ได้ไหม
อืมหอบขี้ดินใช่ปะเออเอาเบิ่งเบิ่งแซ่บครับตึงตึงถืดผงชูรสท่านใส่เด้อ
แล้ว
บ่
ได้หมาทำอันนี้บ่
ไปครับลูกปังงาน
มาเอาขวดหน้ามาไหม
ใช่มึง
เหม็นเท่านั้นคือบ่อย่างเท
ไง
อันหอนลวกกันนะ
มาเลยมาเลย
ปลาแดก ขาปลาแดกเติมปลาแดกอีกหน่อยนวดอีกหน่อยเอาเรียบร้อย
พวกผู้จะผูกไว้น้ำพ่นเนาะ
จวดได้ปะอืม
แต่แต่มันเป็นหนาม
ฮึบพี่น้องป้องไปเอ้ยมึง
หืม
ไปกินข้าวเฮา
ว่าปากบงเยี่ยมกินแรงมา
โอ้แกงหน่อไม้ฮ้อนๆเลยตำบักหุ่งพร้อมไปจวดจวดจวด
เออกินมื้อแลง
สวดสวด
เออ
สวด
อืม
ขาดถ้าพักเนาะโอ้ยพัก
เอาพี่น้องได้เวลารับประทานแล้ว
ตัวเล็กแก่
แซ่บๆเลยจวดคำใหญ่ๆเด้อเพิ่นอื้อหือ ไปแกงหน่อไม้นั่นเห็นบ่
โอ้ลืมหาเบิ่งเห็ดหูหนูเนาะต้นยางเนาะ
นี่
เห็ดหูหนูพ่อมีอยู่เด้
อือ แกงหน่อไม้ธรรมชาติล้วนๆ
ไปรักของเขามา
อื้อหือ
ไปหาน้องใหม่ของเจ้ามา
อื้อหือเบิ่งเอาบัด แนวกินแนวอยากพี่น้องเอ้ย งาม เอาคำใหญ่เด้ จ้ำคำน้อยแท้ เขยใหม่บ่ <laughs>
ตำบักหุ่งคำใหญ่ๆเนี่ย
เออ
พี่น้อง
จวด อืม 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 ผักไทยบ่
คุยกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บอะไรเนี่ย
อืม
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 งาวด้วย
อื้อ คัก นั่น สุดเท่านั้นบ่ อื้อตากินข้าว แซ่บบ่ อืม มื้อนี้มีสมุนไพรแซ่บอยู่บ่ ตำบักหุ่งเหิ่มพี่น้อง
ยังโง่
อิ่มแล้วบ่โอ้อิ่มไวแท้วะ
โอ้
<laughs> อืม อือฮึสุดยอดเลย หอม
ข้าวเป็นไงของเขา แซ่บเนาะ
อื้อหือ มาพี่น้องยาวๆแซ่บๆเหมือนกันเลย อื้อ ฮ้อนฮ้อนถอดเสื้อเลยมื้อนี้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหก็มีต้นข้าวแต่ว่า อืม ตำบักหุ่งเหิ่มพี่น้อง บักหุ่งเหิ่ม
น้องใหม่เฮอมีบ่ฮะ
หน่อไม้เหิ่ม หน่อไม้ก็เหิ่ม อืม
ต้องเก็บตอนไหนมันมันออกลาหมู่เฮ้ย
อืม
แกงหน่อไม้
น้องแม่
อืมแกงหน่อไม้แซ่บ อืม พี่น้อง โอ้ผักอิหยังคือหลายแท้ ใส่ผักคือหลาย พริกหน่วย
หัวหน่วย
จวดเลย
อืม
อืม อันนี้หม่ำพี่น้องหม่ำเนื้อ หึ
เออ ถ่ายมา
นั่นนั่นนั่นเออ
เดี๋ยวแป๊บนึง
หันกล้องไปทางตาหน่อยตาตา
อืม
นั่น
อืม ไม่กล้ากิน แล้วตำบักหุ่ง
กันเพชรเนี่ย
หึ
เฮ้ยยัง
นี่มาพากันเผ็ดอย่างวะ
อืมอืม
อืม
เออเออโอ้โห
เนี่ยอืมอืมอืม
เทลงมาเลย เรื่องฮอนโอ้
ร้อย
โอ้บ่ได้ย่างไปเอาเฮ็ดเฟียงเนาะ
เออ
ข้างใต้พุ่นเด้ว
มันเป็นปลูกเลย นี่นี่นะ
เนี่ย
พยายามให้เห็นหูมันพยายามนี่ ส่วนที่มันแห้งนะ
อืม
พยายามก็เลยเก็บเอามือเล็กเงินไม่ไม่จนแห้ง
เฮ็ดนัว
เห็นเนี่ยเก็บมากเหมือนเห็นเห็นยังกิน
อืม ว่าสดหอนๆนะ
เย็นแล้ว
นี่น่ะมัม อื้อ
โอ้ย หาไก่ไปกินเลยมามาใหม่เถอะ
มากินเลย